สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับครัวเตาฟืนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมากิน ตำตีนไก่นะคะดูค่ะถาดใหญ่ๆเลย มันมืดค่ะทุกคนเพราะว่า มันทุ่มครึ่งแล้วเนาะ มาค่ะมากินกัน หิวข้าวแล้ว แต่ว่าวันนี้ไม่มีข้าวเนาะ ตำตีนไก่นี่ โอ้โหแค่พูดน้ำลายก็ไหลละ กินกับผักกระแยงแล้วก็
อร่อยไหม
ผักคาว
มาเด้อจ้า พี่น้องทุกคน
ขยับมาสิ
ได้อยู่
อืม ใส่พริกเนี่ย พริกกะเหรี่ยง พับใส่พัดลมมันจะดัง ดูดิ ยาวยาว งามมากเลยค่ะทุกคนผักกระแยง ตำใส่อะไรเนี่ยหน่อไม้
หน่อไม้
หน่อไม้สาง
หน่อไม้หัว ต้มใหม่ๆ
ของปลาเลย
เห็นสีสันแบบนี้เผ็ดมากเลยค่ะ
กินกับขนมจีนด้วยนะคะ
อืม
ไม่ได้ตามใส่เนาะ
ไม่ได้ทำ ใครอยากก็กิน เอา
อืม
ยิ่งเผ็ดยิ่งกินกับหน่อไม้ยิ่งเผ็ดเข้ากัน
แสงมันวูบวูบบ้าบ้ามั้ง ต้องเอาเข้าเรือออกอ่ะ ต้องออก อืม ถ้าภาพ มันไม่ชัดต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยนะคะ เผ็ดเนาะพริกเนาะ
อืม สดน้ำ อืม
ลืมซื้อได้รูปอ่ะ
เอาอะไรนะ อืมเผ็ดมากเลยอ่ะ
อืม
ผู้ใดที่ง่วงนอนนะ มากิน ส้มตำนี่โอ้ ตาสว่างแล้ว
ป้าดพริกพริกวัดเผ็ดจัง
ใครอยากหายปวดหัว จัดแบบนี้เลยค่ะ สู้ๆ เดี๋ยว หาตัวช่วยก่อนนะ ขนมจีน เราซื้อพริกมาใหม่นะคะ พอดีเพื่อนร่วมงานเราปลูกพริกกะเหรี่ยง ก็เลยซื้อกับเขา ยังไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ <laughs> เผ็ดจี๊ดจ๊าดขนาดนี้
เผ็ดอ่ะ
เผ็ด มีน้องมาร่วมวงอีกคนค่ะ เชฟครัวเตาฟืน เริ่มจะร้องไห้แล้ว อืม อืม เข้าไปนู่นน่ะ สู้ๆ แกงส้ม ผักบุ้งใส่ปลากระป๋อง
ปลาทอดเลย
อันนั้นก็ไม่ใช่ย่อย ต้องการอะไรเหรอ เอ้าใครแอบไปกินน้ำเขาเนี่ย ก็กินน้ำเย็น น้ำ น้ำ เออ ไม่มีใครได้ตีได้ว่านะ ร้องไห้ทำไมอะ ร้องเพราะอร่อย อืมกินมาก อืม บ่ อันนี้แซ่บอะ พี่น้องเอ้ย นุกบ่เคยพบเคยพอทั้งกินทั้งให้อะ
พูดไม่ได้เผ็ด
บ่ฮู้ว่าพี่น้องเคยเป็นบ่เนาะ เวลาเผ็ดนี่หมู่เว้านำบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าเว้าอะ มันมึน มันโมโหนะคะ บ่ได้ใส่หลาย จบจริงๆ แป๊บนึง
สำหรับคลิปนี้ ลาเพื่อนๆไปกับ <laughs> ตำส้มตีนไก่นะคะทุกคน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องครัวเตาฟืนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย